อ่าเปิดภาพมาบัดนี้ ทงไห้ทงหน้ากับเป็นจังปางแล้วแนมไปทางไหนก็ไม่แต่งัวแต่ควายเนาะ เขาเจ้าก็ปล่อยงัวปล่อยควายแล้วพี่น้องเลย ทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วันนี้คลิปนี้ก็อยู่ให้ยีนาพากัน มา สานพากระตาดหรือว่าพากระเตะ อ่าเสียหัว เฮ็ดหัวนานพักพี่น้องเลย สานพากระตาดเนาะ บ่ได้ไปซื้อตะนางเอาพากระตาด พากันจักสานพากระตาดอ้อมหัวหรือว่าอ้อมนานพักเฮานี่แหละนี่นานพักเฮากะ พอ บ่กว้างปานใด นี่เนาะสานพากระตาดแล้วก็มาอ้อมอ้อมอ้อม ยันไก่เข้า ยังพันแล้วเนาะยังภายนี่พากระตาดบ่พอพี่น้องเลย นี่นานพักเตรียมพันคุดจับนานหาก็ได้เสียหญ้า เสียหญ้าหาก็แล้วเมื่อวานนี่เนาะ ปลูกผักสวนครัวไว้กินเองเด้อบัดทีนี้ หลังจากที่ว่าเก็บเกี่ยวเขาแล้วกันเนาะ เวียกต่อไปก็ปลูกผัก ปลูกผักไว้กิน เฮือนครัวนี่ บรรยากาศกระเดดออกแต่เช้าเลยมื้อนี้ อืมอ่ะ <laughs> หมอนี่สบายเลยหมอนี่นอนเลย ดำดำ ดำ โอ้โหมาดำ สบายเกิน เชียงหาหักแล้วเนาะ หักเฮ็ดหัวแล้ว แล้วก็ยังบ่ร้อย ยังบ่เต็มร้อยปานใดเนาะหัวหักเฮ็ดเมื่อวานนี้แล้วก็เสียหญ้าเมื่อวานนี้เนาะ ยังบ่ทันได้เฮ็ดนานเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหัวแล้วก่อนเนาะ ปลูกผักสวนครัวไว้กินเองบ้านนี้ เกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็ <laughs> บ่กว้างปานใดเนาะยน้อยน้อยๆยาวๆไปเนาะสวนผักเฮาก็ได้ นี่แหละ อืม บรรยากาศลมพัดเย็นดีเด้อแดดออกเลยมันแดดก็แดด อ่าแดดแก่เนาะ ท้องฟ้าแจ่มใสบรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย พากันมาจากสารพากระตาด ทางแม่กับเอื้อยสะพวง ผู้แม่เป็นคนจัก ท่านี้เป็นคนสารเนาะ มาบอกวิธีสานกันได้ สหัสสานก่อน สานพากระตาด อืม มาเด้อพี่น้องเลย เกี่ยวขาแล้วก็พากันมาเฮ็ดหัวแล้วบัดนี้ สานพากระตาดสานพากระแตะ สหัสสานเนาะ ทางแม่ก็เป็นผู้จัก แนมไปทงไห้ทงหน้าเป็นมาแล้วบ้าน เป็นหน้าเป็นตาบ่เลยมีแต่งัวแล้วบ้าน หากินเต็มทงไห้ทงหน้า จักสารพากระตะ นะก็สิประมาณนี้
จนมันยากก็รถนี่นะ
เอาตัวทั้งหลังที่หลักสาร ท่านี้อันนั้นได้ มันยาโพด ตั้งได้นะพูดนะทั้งหลังตัวพุ่นน่ะ สาร พอเจียวทั้งนี้มันก็ยาโพดลื่นนะ เอาทั้งหลังพุ่นทั้งหลัง โทนสารนี่ช่วยตั้งแมวอยู่นี่ไปตั้ง พุ่นทั้งหลังพุ่น ทั้งตัวแม่จะพวงคนจัก จักสารผักกระตาน เบิ่งเนาะสะพวงกับสิลองสารกันนะพี่น้องเลย ลองสารมันก่อนเป็นบ่ สารผักกระแตะกันเด้อบ้าน มาเด้อพี่น้องเลย สารผักกระตะ เดือนหน้าก็ไปอยู่ไปเช่า เฮ็ดเบียกต่อ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นแบบคือกระปูคอดนะมันเป็น เป็นรังเป็นดิ่งนั่นนะ
ลังกระบุกคือมือเขาอยู่
เห็น เห็นเป็นแปลนนะก็หาหัวมันนะบัด
อันนั้นน่ะไปอยู่ละเห็นลังมันเลยเองหา
อืม
ไล่คือเฮือได้เฮ้ยมันเหรอ
เห็นร่างมันเป็นแปลนกับเท้าหาหูแล้วมัน
เออหาหูแล้วบ่ะ
เออเรื่องหาเอาให้ให้หน้าตัวนี้ เห็นเป็นร่างมันกระลายเนื้อหาเคียหา เห็นหูอะไรเนี่ยมันเป็นน้ำมันกระลายน้ำน้ำเครื่องไหม้ได้ไหม
นั่นอันก็ไม่น่าแม่
น้ำเครื่องไหม้ใสๆ
มันเป็นคดได้ทางมันตื้นเลยว่าหูนี่ตื้นแค่ทางมันไปขุด ขุดลงไปมันมันมันขุดละ ผู้ขุด แล้ว กบจะควมแล้วกบเนาะ ชอบควมอยู่ดอก หูนี่ตื้นแท้งามตื้นแท้ ว่าสิป้าแล้วแล้วก็ลุกมา
หาเนี่ยก็
มาขุดบังก้อนว่ะ
เอ้าเตะ
ขุดบังกดเออปลาไหลทางนี้ โอ้ยแต่กูป้ากับเขาชื่อ วันนี้หน้าไทยมาดูพุทธอันนะตกพวกรักควายอยู่เนี่ยแต่ผมมีน้ำได้ค่ะงามหูมันนะ ไปของคำไปพุทธโย่ไล่ตัวลึงหมู่อันใหญ่ก็หมู่อัน เดี๋ยวโหอยู่ป้า โอ้ยแค่มีคนเอาชื่อเนี่ย
จะทางหรือจะป้าบ่
ป้าอันบ่มีนะ มันงามอยู่หักบ่มีนะไปไปไป
ถึงเว้นจะไปอีก
ไปแก้ควายเราพุทธปะพุทธบัง พุทธบังรถโอ้ย พอบังรถทับตายหยัดอยู่
อืม
โอ้ยมาที่นี่เอ้ยถึงกูบ่ได้อีกแล้ว อย่างนั้นแหละหาตัวร้าน พวกพันตัวเช่าตัวนึงนะ
กบลายที่ปี คนท่านหาอีกอย่างกับดินอ่อน คนท่านฮอดคนนี้ ในสามเดือนสี่ดินแข็งได้บัด
อืม เอออยากหาสู่ความตื่น ใจยุ่ง ควายไปอยู่หน้าพุ่นนะตาไปอยู่พุ่นนะ ให้ไปยาแล้วมันไป
ฮะ
แต่เมฆทางหน้าไปอยู่พุ่นนั่น ให้ไปยาแล้ว
ไปหายนะ
ยานว่ายานว่าแต่แม่นั่นไปเห็นหน้าเพิ่น มันป่วยหน้าเพิ่น
จะคือเอาไปจ้ะ หน้าเต็งก็มีอยู่
ไป ไปหาส่ง
คุณ หน้าเต็งก็มีอยู่
เอาปล่อยเขาหน่อยกินละ ยายไปหน้าจะไม่พุทธนะ
หน้าเต็งเพื่อแล้วแค่นี้เนาะ
ปาวอนปาวอนไม่ด่าไม่นะปาวอนว่าไปก็ได้ ผมไม่ได้พูดเนาะพวกเขียลังนี่สิเขียลังมันกูก็เมาอยู่
เห็นรังมันก็หาหูนะคะ เห็นอะไรมัน
เห็นลังมันเป็นใหญ่ ทับตายหยาบอยู่แล้ววะ <laughs> ปาวอน โง่แล้ววะบ่หาปืนให้ได้นำเงาหยาบนะหน้ากับหน้าไทย เห็นลังมันหลุด ไปง่ายอยู่ทับตายหยาบอยู่แล้ว นี่เจ็บครบครบเบ้า เอา หนูอยู่ว่ากูเห็น มันเดียวอยู่ไปเคลียร์เลย มาเคลียร์แล้วคนเด็กอะครบปะ ครบแล้วมันไล่ไปอีกเลยพวกมันเป็นบดมันไล่ไปอีกเลย นี่ไปพ่อเองไปเลยเอ้าตายว่าคนเด็กมันบดกับ ไม่ได้ไปว่าก็ได้พอโต โตหกเจ็ดโต ไปที่เห็นสามโต มาไปอีกเจ็ดโตสินะเอ้า จะเอาไปให้ก่อน เขี่ยเอาอยู่แล้วเขี่ยทางหลัง เงาหยาเงาหยาที่ทุก
เห็นดังมันนะหาหูนะ เห็นดังกับเขา
เอานาไปอยู่ไปอยู่อ่ะตัวได้ว่าได้อยู่อ่ะ เฮ้ยเบิ่งยอดหลังมันนะต้องหูมันบ่งานน่ะตัวตัวพังว่าบ่มีน้ำ ไปคิดว่า แล้วคือตัวเฮ้ย เองเขาแรกลงทุนกันแค่นึง เองว่าแล้วปาวอนเนี่ย เออได้แค่นี้ว่า ปลูกมะเขือก็ปลูกแล้วมะเขือก็ปลูกแล้วอืม ปลูกแล้ว
กูไม่ใช่น่ะ
ไม่เสียเพื่อที่แบบ ที่เบ่งนั่นแล้ว ตัวว่าสิปลูกตัวบนของน้ำที่เหรอ ตั้งมาเสียเนี่ย เราไปปลูกก็ได้หัวหน้าไปเที่ยว
กูหยังสลีน แกงทั้งพวก ยำบุญยำศีลได้ขายสลีได้ เดินกว่า มีผูกใจหัวปี เออ ได้พี่น้องเลย ตามพระกตะ
ตัดตัดแทนมันคือทองแผ่นเปอร์ไปได้แล้ว ไม่ใช่แล้ว ได้ เพื่อซื้อเอาอยู่ไปจะห้องหมออะไรก็เงินอะไร กว่าที่เอามาทาง พิจารณากับที่ เรื่องพออยู่ ถ้าอยากสิพักมีแล้ว
ไปอยู่ว่าของหมอยาเลย
ยาย
ยาไป
ถ้าไม่ตีมันนะ
ยาไป ไปแล้วกวด เอาเงินน้ำลูกคนนี้
อายแล้วบอก อ่าไปเลย
อายให้นะ มันเป็นหมอเนาะ เชื่ออาย
บอกก่อน บ้านเป็นก่อน
โอ้ถ้ามันเป็นอีกมันก็เบิดแล้วมันได้ยากันมาทันแล้ว ไปเนาะไปไปก้าว่าเออ ใครได้เนาะนี่ พอแล้วบันกวดบัน มากวดขึ้นบัน
เอาแผ่นหนึ่งเนาะอีกสองแผ่นเนาะ พักประตูนี่ พูดเอาได้แล้วพักประตูนั่นพูดมา กับตัวนี้ได้อันเจ้าพูดไปบ่นี่
สองแผ่นสามแผ่นพุ่นน่ะแผ่นน้อย
ใส่ไปให้ของห้ามทางใต้แผ่นหนึ่งก็ เราเนี่ยหัวไปไปไปที่นี่ ตามหมัดเนาะตาละ ต้องกินเนาะ มันจะตูตัวนี้แต่ยังเต้ไม่ได้
แล้วเด้อเด้อบ้านนี้พี่น้องเอ้ย พากระแตะพากระตาดเฮาก็ได้เอามาแอมหัวเรียบร้อยแล้วนี่ แต่ก็ยังบ่ทันได้มัดดอกเนาะเพราะว่าฮ้อนแดด พุ่นแหละตอนแรงๆพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยสิมามัดเฮ็ดหัว แล้วก็เฮ็ดนา ขุดนานพร้อมได้นี่นี่ นี่ก็สิแม่นทางเข้าแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งสะพวงยอ อ่ะให้เบิ่งก่อนเนาะนี่ทางเข้า ก็สิประมาณนี้แหละ สวนผักสวนครัวเฮา ปลูกผักไว้กินเองเนาะแบบว่าบ่ต้องซื้อ นี่ ยังบ่ทันขุดซ้ำ ต้นบักพร้าวสะพวงก็สองต้นใหญ่แล้วนี่เนาะ ใหญ่เลย อึ๊บอัดก่อน ปลูกผักสวนครัวไว้กิน เฮ็ดหัวแรกก็ตอนแรกก็เกี่ยม ขุดนานแล้วบัดทีนี้เนาะ มื้อนี้ก็ แดดซ้ำพี่น้องเอ้ย แดดแห้ง ฮ่าจ้ะ บรรยากาศอยู่แถวหน้าเด้อนี่เนาะ สิประมาณนี้แหละ นี่ก็สิแม่นสวนผัก นี่ก็สิแม่นอ่า น้ำไหลเนาะน้ำใด เปิดน้ำแต่ใดนี่แหละเนาะโหดผักพี่น้องเลย นี่แหละ ใกล้ๆเนาะน้ำกับสวนผักก็เฮ็ดใกล้ๆกัน แบบแบบบ่ต้องหาบไกลแหละ <laughs> ใดก็อยู่นี่เนาะใดใดน้ำสะพวง นี่ นี่ก็สิปลูกอ่าสวนผักไว้นี่ รดน้ำก็รดแบบง่ายๆเลย <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สะพวงก็ สิขอตัวลาไปแล้วเนาะ ไปพบไปพ้อในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็จะขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีเด้อ